วันนี้มาพาชมสวนนะครับ ที่ปลูกอยู่นี้ นี่เป็นต้น เอ่อ ต้นสมอนะครับ ปลูกได้ปีกว่า ปลูกพร้อมๆกันกับมะม่วงฝั่งนี้ มีตะไคร้ ส่วนต้นนี้ก็ปลูกนานแล้วปีกว่าแล้ว เซียนท้อหรือม่อนไข่ก็ยังไม่โตมาก นี่มะม่วง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเขียวเสวยเข้าสู่ปีที่สอง นี่มะม่วงสามฤดูกำลังติดลูกอยู่ แก่แล้ว ลูกหนึ่ง ก็ติดไล่กันมา ส่วนที่ถางหญ้าไว้ตรงนี้ว่าจะปลูกผัก ไว้ทำอาหาร กล้วยครับ กล้วย กล้วยก็ออกหวีอยู่แต่ไม่ค่อยเยอะ ข้างๆก็จะเป็น เอ่อ ต้นแค ดอกแค เทสคลิปครับ ลองทำคลิป ลองทำคลิปครับ ขอบคุณครับ